ลุงพลไปแล้วใบบุญ ไม่ทันทนายตั้มนะครับนู่นทนายตั้มนะครับรถดำไปนู่น ออกไปทานข้าวข้างนอกครับ ไหนดู ไปดูไปดู <laughs> ฟังไหน อ้าวนึกว่าเปิดกระจกมาให้เราเห็นหน้า
ครับ
ลุงจอดเอายายจำลองฝั่งโน้น
อ๋อ โอ้โหเรามาผิดข้าง
ยังไงไปนู้นเหรอพี่ต้มนิ้วไปนู้น
ไปฝั่งโน้น
ข้ามขาพี่
ไหน
กลับมากลับมา
ไหนโทษนะครับไหน
ไปไป
ครับมีลุงพลมีย่าชีคุณตาชาญ นะครับ ออกไปทานข้าวนะครับมารับยายจำลอง นี่ บรรยากาศนะครับ ยูทูบเบอร์ที่มาให้กำลังใจลุงพล ป้าแตนนะครับเห็นไหมครับเยอะมากท่านผู้ชม เยอะมากครับ
พวกเราก็
ตอนนี้เดี๋ยวก็รอจากให้ลุงพลท่านทนายแล้วก็
ครับผมไปรับทานอาหารกัน
ทุกท่านนะครับไปรับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาให้สัมภาษณ์นะครับกับ อ่ายูทูบเบอร์ที่รออยู่นะครับ ทนายก็ไปแล้ว ทางโน้นล่ะใครอีก ไปดู อ๋ออันนี้แอดชีต
เดี๋ยว
มาดู ว้ายโอ้ อันนี้แอดชิด
อ้าว
แอดชิดครับแอดชิด
จบ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับครับ เมื่อเมื่อเมื่อเลยบอก
เมื่อเลยทนายก็ว่าไปกินข้าว
ทนายบอกว่าจะกลับมาอยู่ เนาะ ทนายบอกว่าจะกลับมาอยู่ค่อยคุยกัน
เดี๋ยวมาคุยกันเออทนาย
ใช่ทนายบอกแบบนี้
ใช่ใช่
นะ ทนายบอกอยู่นี่ว่าจะกลับมา
ทนายบอกว่าอยู่นี่จะกลับมาบอก
กลับมาหรือไม่กลับมาครับ
เห็นแกโผล่ศีรษะออกมานะ
ใช่
กลับมาไหม สรุปกลับมาไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าแต่ว่าตอนเปิดประตูมาทนายบอกว่าจะกลับมาอยู่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าอย่างนี้
สรุปนี่ เราต้อง
สรุปจะให้รอแล้วยังไงเนี่ย
นั่นชิดอยู่ในรถ ชิดอยู่รถชิดอยู่รถสิไปถามชิดไปถามชิด
ชิดอะพูดเล่นหรือพูดจริง
พี่ดอนจะกลับด้วยเพราะว่า
ครับเขาเลื่อน เขาขอเลื่อน ครับ ครับบ้าน
สรุปเลื่อนเหรอครับปู่
นี่อันนี้ขึ้นรถไปบุญไม่ทัน ให้ใบบุญมาแล้วนี่ไปเลย
อ้าวทนายรัชพล นี่สวัสดีครับ ขอโทษครับ
แจ้งหน่อยครับ
อ้าวอย่าไปบุญจักเลยอ้าว
อย่าดิ น้องน้องน้องแอนเดี๋ยวพี่ขอขอแทรกด้วยข้างล่างนะ
เอาข้างหน้าลงต่ำหน่อยข้างหน้าต่ำลงหน่อยครับ
น้องข้างหน้าต่ำหน่อยไหมน้อง อ่าโอเคครับเชิญครับท่าน
พอดีเลยนะคะทีนี้ได้ลงตัวแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมาแล้วกันนะถามมาแล้วกันนะครับ
ครับผมนะครับตอนนี้เอ่อเอ่อณเบื้องต้นในการเอ่อนัดพร้อมเนี่ยครับมีอะไรคืบหน้าบ้างครับผม
เอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ยครับในการ เอ่อดูพยานหลักฐานวันนี้นะทางอัยการมีพยานบุคคลนะครับเอ่อประมาณ หกสิบสอง ปากนะครับส่วนทางจำเลยเนี่ยพยาน บุคคล สามสิบสอง ปากนะครับแล้วก็ซ้ำกับทางฝ่ายโจทก์แปดคนแปดปากนะครับก็เหลือ ยี่สิบสี่นะครับผมแล้วก็ ซึ่งในวันนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะตรวจได้ครบได้หมดนะครับผมศาลก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวทางโจทก์กับจำเลยเนี่ยกลับไปทำกันบ้านมานะครับก็ ไปสรุปมาหน่อยนะว่าแต่ละปากนี้มีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็เอามาดูกัน นะครับแล้วก็มาดูอีกทีว่าติดใจสืบปากไหนมั่งปากไหนไม่ติดใจนะครับก็คงเป็นนัดหน้าอีกทีนึงจะเป็นนัดพร้อมอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งในวันที่แปดมีนานะครับเก้าโมงเช้าครับผม ปีหน้า
โอ้
คืออย่างนี้คือแต่ละคนเนี่ยจะต้องกลับไปทำกันบ้านนะครับว่าพยานแต่ละคนเนี่ยนะฮะเอ่อมีความสำคัญยังไงที่จะต้องเอามาสืบซึ่งก็จะต้องทำคำร้องมาที่ศาลส่งภายในสามสิบเอ็ดมกรานะครับพอสามสิบเอ็ดมกราปุ๊บเนี่ยศาลก็จะทำการตรวจพยานแต่ละคนคือที่มันนานเนี่ยเพราะว่าพยานเยอะนะครับอย่างโจทก์หกสิบสองปากนะครับจำเลยสามสิบสองตัดไปแปดนะครับก็เหลือยี่สิบสี่นะครับก็เลยต้องใช้เวลานานนิดนึงครับแล้วก็ศาลก็ต้อง เอ่อทางโจทก์ทำทำเสร็จนะครับจำเลยทำเสร็จศาลก็ต้องมาอ่านอีกก็เลยต้องใช้เวลานานนิดนึงครับผมครับก็เรียกเป็นแปดมีนาคมปีหน้าครับ
นะครับก็อย่างที่นะครับเอ่อประเด็นที่มาในวันนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกเอ่อนะครับไม่มีอะไรที่มันนะครับทำให้หนักใจหรือลำบากใช่ไหมครับ
ครับ คือสิ่งที่ผมกังวลตอนแรกเนี่ยผม ไม่แน่ใจนะครับว่ามีคนเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคนเห็นไม่งั้นมันจะตั้งข้อหานี้ได้ยังไงนะครับแต่พอวันนี้ประเด็นเนี่ยผมทราบแล้วว่าเออมันไม่มีพยานประจักษ์พยานก็คือไม่มีคนเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าสบายใจขึ้นนะครับ ว่าไม่มีคนเห็น เพราะว่าประจักษ์พยานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับในการที่จะ เอ่อสืบพยานนะครับ เพราะว่าประจักษ์พยานเนี่ยศาลค่อนข้างเชื่อนะนะครับบางทีปากเดียวนี่ก็สามารถที่จะลงโทษได้เลยนะครับแต่เคสอย่างเงี้ยมันไม่มีประจักษ์พยานก็ค่อนข้างที่จะ โอเคหน่อยโอเคขึ้นมาหน่อย
โอ้ครับผมนะครับ มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ
คิดว่าหนักใจ
นะครับ
วันนี้จบ
ใช่ไหมคือ ถามว่าหนักใจไหมเราก็ คือมันกังวลนะนะมันเป็นคดีเราก็กังวลแต่ว่าเราก็อยู่ในความไม่ประมาทนะครับผมในในเรื่องพยานหลักฐานก็ก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับผมครับ
มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
นะครับ
นัดนัดต่อไปนี่ก็คือทนายมาทั้งสามคนเลยไหมคะ
ถูกต้องครับผมนะฮะก็เป็นวันที่ แปด มีนาคมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นนัดอย่างนี้อีกแล้วก็จะมีการนัดสืบพยานกันละนะครับ ถ้ามันทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผมก็อาจจะต้องมาคุยกันว่าพยานปากไหนสืบหรือไม่สืบนะครับ ซึ่งเท่าที่คุยเนี่ยนะฮะของพนักงานอัยการ หกสิบสอง คนเนี่ยนะครับ หกสิบสอง ปากเนี่ยก็ เมื่อกี้คุยคุยกันเล่นๆก็น่าจะสืบกันทั้งสิบ หกสิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ น่าจะใช้เวลาในการสืบพยานเนี่ยทั้งหมดประมาณ สอง เดือนติดต่อกัน นะครับ แล้วแต่ว่าคิวว่างวันไหนอะไรยังไงครับผมครับ
วันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
วันนี้เสร็จ
วันนี้ในกระบวนการเสร็จแล้วเหลือแต่เอกสารเดี๋ยวรอเอกสารคิดว่าเดี๋ยวลุงพลน่าจะกลับมารับเอกสารอีกรอบหนึ่ง ครับ
ไปทานข้าว
เพราะว่าเอกสารเยอะมาก ห้าหกแฟ้มอ่ะต้องถ่ายเอกสารมาทั้งหมด เออหนึ่งชุดครับผม
นะครับในเอ่อนะครับประเด็นของคดีนี้เนี่ยนะครับเอ่อคือเป็นคดีที่นะครับมีความสนใจของประชาชนนะครับพี่น้องทั่วโลกนะครับเอ่อในด้านนะครับเอ่อการทำงานนะครับของพี่น้อง นะครับเอ่อยูทูบเบอร์แล้วก็นะครับการทำงานนะครับของทนายรู้สึกว่ามีข้อหนักใจหรือไม่ครับ
ก็หนักใจจริงๆ เราก็กังวลไงฮะเรากังวลอยู่ว่าคดีนี้จะออกมาเป็นยังไงคือตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยนะครับมันก็ยังกังวลอยู่ตลอดแหละนะฮะแต่ว่า ทุกอย่างเราก็ไม่ประมาทนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเตรียมความพร้อม สิ่งหนึ่งวันนี้ที่ได้ไปก็คือไม่มีประจักษ์พยานนี่ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นมานะครับสำหรับในการต่อสู้คดีครับผม
ครับผม อ่า
แล้วก็ข้อควรระวังในการแบบว่าพูดเกี่ยวกับคดีลุงพลนี่มีอะไรบ้างไหมคะ
คือตอนนี้เรื่องที่ศาลกำชับมาก็คือเอกสารที่จะนำกลับในวันนี้นะครับศาลห้ามนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนที่เป็นการเสียหายต่อรูปคดีนะครับผมซึ่งปกติเราก็ไม่ทำกันอยู่แล้วนะเอกสารพวกนี้คือตัวผมว่าไม่ทำนะครับผมไม่เอาเอกสารมาแต่ว่าหากมีใครจะทำหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมก็อาจจะถูกศาลลงโทษได้นะครับผมในเรื่องนี้ศาลกำชับมาครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการพยานต่างๆเนี่ยนะไม่มีก้านมะยมนะ
ครับไม่มี
ก้านมะยมเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ลุงพลมีสีหน้ากังวลใจอะไรไหมครับวันนี้
ลุงพลก็สีหน้าแกก็เหมือนเดิมครับเรียบเฉยครับผมเพราะว่าลุงพลก็รออย่างเดียวว่าอะไรยังไงครับผม ครับ
ครับก็นะครับก็ทนายพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับก้านมะยมเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเป็นไงฮะเคยกลัวไหมฮะ
อ๋อ ผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่เกี่ยวข้องนะครับ
อ๋อครับผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ครับวันนี้ก็มาดูให้เห็นให้เห็นว่าเออมันไม่มีนะก้านมะยมนะครับผมนะครับก็ไม่มีจริงๆนะครับในเรื่องก้านมะยมไม่เกี่ยวกันนะครับครับ
ครับผมนะครับมีใครจะถามอะไรอีกไหมครับท่านจะได้พักครับ
ถามอะไรพี่ทนายไหมครับ
คิดว่าคดีนี้น่าจะประมาณเสร็จเสร็จประมาณ
ปีนี้น่าจะเสร็จนะครับสองเดือนเนี่ยถ้าหากว่า คือถ้านัดกันนานๆนะครับคิวศาลว่างๆเนี่ยแล้วสืบต่อเนื่องกันก็น่าจะเสร็จนะครับผมแต่ว่า ก็น่าจะอยู่ในปีนี้แหละนะครับไม่น่าเกินกว่านี้ครับผมในในชั้นต้นนะครับ ครับผม
นะครับเออนะครับมีข่าวทราบออกมาว่านะครับเอ่อทางฝ่ายนะครับของโจทก์เนี่ยนะครับได้มีนะครับพยานที่ไม่เคยออกมาในสื่อเลยหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่นะครับทางทีมงานทนายจะวิตกกังวลไหมครับ
โอ้ยมันไร้สาระครับไร้สาระมากนะฮะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ เออนั่นแหละมันไร้สาระนะครับผม
ครับ
งานเรื่องพยานลับ
โอ้มันไม่รับเลยนะครับ
ครับพยานทิพย์ใช่ไหมฮะ
พยานทิพย์
มันไร้สาระนะครับสำหรับสำหรับทีมเรานะฮะคือการที่โจทก์ร่วมก็มามายื่นบัญชีพยานอะไรวันนี้แหละนะครับแต่ว่าดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ ครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับตรงนี้นะครับผมครับ
นะครับมีใครจะถามอะไรท่านทนาย